สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ที่ได้จากการดื่มชาค่ะ มี แปด ชนิดด้วยกัน
갑 자기 내게 나타나준 너.
ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีชาอะไรบ้างนั้น ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ มีอัปเดตข่าวสารสาระดีๆทุกวันค่ะ ปัจจุบันชานับเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพและความงามค่ะ ที่ได้จากธรรมชาติล้วนๆเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุหลายชนิด และสรรพคุณยังช่วยต้านโรคได้หลายชนิดอีกด้วย เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่ชาชนิดที่หนึ่งนั่นก็คือชาเขียวค่ะ ชาเขียวเป็นหนึ่งในชาที่ยอดนิยมมาก ด้วยความที่หาดื่มง่าย รสชาติหอมอร่อย และราคาไม่แพงนัก มีสรรพคุณก็คือช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดอาการกระหายน้ำ ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ของเราให้มีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่เสมอ และเนื่องจากในชาเขียวมีสารทีโพลีฟีนอลปริมาณมาก จึงช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดี คงความอ่อนเยาว์ ชะลอริ้วรอย ลดอาการอักเสบของผิวหน้าได้ดีเลยทีเดียว และนอกจากเจ้าสารทีโพลีฟีนอลแล้ว สีเขียวของชายังมีสารคลอโรฟิลล์ช่วยให้ผิวพรรณของสาวๆนั้นดูเปล่งปลั่งสุขภาพดีอีกด้วย ชาชนิดที่สองก็คือชาขาวค่ะ ชาขาวมีกรรมวิธีการผลิตที่ละเอียดอ่อนกว่าชาชนิดอื่นๆ เพราะในการเก็บเกี่ยวต้องการเพียงยอดอ่อนที่ยังตูมอยู่แค่ใบเดียวเท่านั้น ตลอดทั้งการชงก็ต้องละเมียดละไมมากๆ ต้มนานกว่าจึงทำให้มีราคาที่สูง ในชาขาวมีสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิด เช่น กรดอะมิโน วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ ทีโพลีฟีนอล เช่นเดียวกับชาเขียวค่ะ มีส่วนช่วยปกป้องและฟื้นฟูบำรุงผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดและมลพิษ อีกทั้งยังป้องกันโรคหัวใจ เบาหวาน มะเร็ง และลดคอเลสเตอรอลในเลือด ขอบอกว่าชาขาวเนี่ยมีปริมาณคาเฟอีนที่น้อยกว่าชาชนิดอื่นๆ ดื่มสักแก้วก่อนไปทำงานจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าทีเดียวค่ะ ชาชนิดที่สามก็คือชาดำค่ะ ชาดำมีสารที่เรียกว่าแทนนินสูงกว่าชาชนิดอื่นๆเลยล่ะ รสชาติจึงออกไปทางฝาดค่อนไปทางขม แม้จะดื่มยากไปนิด แต่หวานเป็นลมขมเป็นยานะ เพราะในชาดำมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าซีอะฟราวิน ช่วยให้ผิวดูอ่อนกว่าวัย ปกป้องผิวสาวๆจากแสงแดด ต้านอาการอักเสบ ลดอาการบวมแดงของผิว เพียงแค่นำถุงชาดำที่เหลือมาวางที่ดวงตา ริมฝีปาก ใบหน้า ก็สามารถแก้รอยคล้ำและจุดด่างดำได้แล้วล่ะค่ะ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติทางยาค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ในชาดำเนี่ยมีคาเฟอีนถึงสองเท่าของชาเขียวเชียวนะ ใครที่ชอบชารสชาติเข้มๆ และไม่ง่วงในระหว่างวันต้องลองเลยค่ะ ชาชนิดที่สี่ก็คือ ชาอู่หลง ชาอู่หลงเป็นชาที่ครองใจชาวจีนมาช้านาน เพราะกลิ่นที่หอมและยังประกอบไปด้วยวิตามินแร่ธาตุหลายชนิด เจ้าชาอู่หลงมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระไม่แพ้กับชาชนิดอื่นๆเลยค่ะ ในเรื่องทางการแพทย์ก็มีสรรพคุณคือช่วยในระบบการทำงานของสมอง ทำให้มีสมาธิ รวมถึงความคิดความจำดีเป็นเลิศ บอกลาโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคอ้วนไปได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตาม อย่าดื่มเกินวันละห้าแก้วนะ เพราะอาจจะส่งผลข้างเคียงต่อร่างกายได้ เช่นทำให้วิงเวียน ท้องเสีย อาเจียน เป็นต้น สำหรับเรื่องของความสวยความงาม ชาอู่หลงสามารถรักษาอาการระคายเคืองของผิวหนังได้ เช่น โรคภูมิแพ้ผิวหนัง และป้องกันจุดด่างดำบนใบหน้าของสาวๆได้ด้วย สำหรับวันนี้เราหยิบยกมาแค่สี่ชนิดก่อนนะคะ อีกสี่ชนิดที่เหลือเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันอีกสี่ชนิดของชาที่เหลือกันค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.